เป็นการพาดพาดหัว ซึ่งผมไม่ได้ชนเนี่ย นะฮะขอนายก หรือสามว่าการสองช่วย บางจังหวัดก็มีพาดด้วยเนี่ย อันนี้ผมขอปฏิเสธโดยโดยสิ้นเชิงเนี่ย ไม่มีการติดต่อกันแม้แต่นิดเดียว ไม่มีการทาบทามจะเข้ารัฐบาล แล้วก็ไม่มีการที่จะมาขอตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้ ก็มันยังไม่ตัดสินใจเข้าจะไปขอตำแหน่งได้ไงกัน จะไปมีข้อแม้มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูก ผมจัดรัฐบาลมาหลายครั้งไม่เคยทำอย่างนี้ ฉะนั้นอันนี้ไม่ไม่ใช่วิสัยพรรคชาติไทยที่จะไปขอเรื่องขอนี่ แล้วผมบอกแล้วว่า ตำแหน่งนายกเนี่ยผมไม่ได้ติดใจ เว้นแต่ว่าพรรคชาติไทยมีคะแนนเป็นที่หนึ่งคือ อันนี้ ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหาแต่เมื่อได้คะแนนเป็นเท่านี้ นะการจะเป็นนายกมันมันไม่ได้เป็นไปไม่ได้ใครได้คะแนนเสียงมากผู้นั้นจัดรัฐบาลได้ผู้นั้นก็เป็นนายกต่อไป นี่ข้อเท็จจริง นี่ก็เป็นเศษนะฮะ คือไอ้การปล่อยข่าวมันก็มีเจตนานะ นี่แหละนี่แหละคือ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 การเมืองเมืองไทยมันบางทีก็มันก็มีน้ำเน่าผสมอยู่ด้วยเหมือนกันเนี่ย นะ ผมอยากเอาพวกนี้ไปตกครูจังเลย ไอ้พวกที่ปล่อยข่าวไปตกครูอะตกเหมือนครูอย่างกับผมเหมือนกันน่ะ ตัวมันก็เลยเหม็นหน่อยอ่ะ
ช่วงก่อนที่วันก่อนวันที่สองเนี่ยมันจะต้องมีอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วท่าน
มีไปมีถึงวันปีใหม่เนี่ย
จัดการตรงนี้ยังไงคะ
เดี๋ยวต้องหายตัวไปเลยไม่อยู่แล้ว
ไปฮ่องกง
ไปไหนนะ
หายตัว
ยิ่งพังใหญ่เลย ถึงข่าวทุกอาทิตย์ทุกชั่วโมงนี้เลยไม่ได้ เออ
มองเจตนาในการปล่อยของเขาเป็นยังไงบ้างคะ
บ่อยก็เป็นการสกัดจะตัดกั้นมั่งอะไรต่างมั่งมั้งกลัวผมจะเป็นจริงเองหรือเป็นต้นเนี่ย
เป็นเป็น
นะ
เป็นเพราะเรามีการยื่นเงื่อนไขมากไปหรือเปล่า
เออคุณใหม่คนแล้ว
หมายถึงว่า
เอ๊ะคุณคุณคุณ
การปล่อย
เดี๋ยวผมถามคุณสติไม่ดีแล้วเนี่ยเนี่ยคุณคุณอยู่ในกระทรวงอะไรเนี่ย
ผมไม่ได้อยู่หนังสือพิมพ์
อ้าวแล้วคุณถามทำไมเนี่ย ก็ผมบอกไม่มีเงื่อนไขแล้วคุณพูดทำไมเนี่ย
ก็อยากให้ท่านยืนยัน
ไม่ใช่เอาผมก็ยืนยันว่าไม่ใช่อ่ะคุณอยู่จังหวัดไหนอ่ะ
ไม่ได้อยู่ฉบับ
ไม่อยู่แล้วเข้ามาทำไมเนี่ย
ผมอยู่สำนักข่าว
เออข่าวที่ไหน
รอยเตอร์ครับ
เอ้ยคุณคุณออกไปเถอะ เอ้ยไม่ได้เรื่องคุณถามแบบนี้ทำไมผมมีอารมณ์ไม่ได้แบบนี้
มันไม่ใช่ว่าหัวหน้าตอนนี้มันมี
ไม่เอาก็ผมบอกมันไม่มี มันไม่มีคุณ แต่พวกคุณเองอย่างนี้ทุกทีเลยบางทีตั้งเรื่องถามขึ้นมาเองอ่ะ นี่ทำไมผมมีอารมณ์อย่างนี้อย่างเงี้ย
มันมีข่าวอะเขาเลยอยากให้ชี้แจง
เอาคนที่จะบอกมันไม่มีคุณเชื่อผมไหมเล่า เออแล้วผมสบาน
ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
เราต้องต้องการไหมล่ะ
ไม่ไม่จำเป็นถึง
อ่าก็บอกไม่มีคุณเชื่อผมที่บอกไม่มีเนี่ย ถามว่าเดี๋ยวจะที่ถามอีก
ในส่วนของพรรคเพื่อแผ่นดินเนี่ยที่จับมือกับท่านนี้ตรงนี้ยังมั่นใจในตัวเขาไหมครับว่า
อ่าถามอีกแล้ว ผมไม่ตอบแล้ว ไม่ตอบครับ สั่นเสียงตกร่อง
ด้านนางสาวกาญจนาศิลปอาชารองหัวหน้าพรรคชาติไทย